น้องมอนโทรถามเพื่อนนี่ประกาศจะตาย แล้วนี่อะไรของพี่เนี่ย
สู้ดิวะ มึงเป็นปลากัดนะเว้ย
มันเจอเจ้านายเปลี่ยนน้ำมั่วซั่วมันก็ไม่ค่อยสู้มันอะ ไม่รับด้วยตายแล้วปลากูตายแล้ว นี่ปนดโทรมาแล้ว ปนด ไอ้ปนดมึงอยู่ไหนอะ
นะ
ตอนแรกไอ้มึงจำไอ้ประกาศตัว <laughs> ไอ้จงเท่ได้ป่ะ
ทำได้
ตอนเนี้ยมันสดชื่นเลยเว้ยมึงเห็นนะ สดชื่นแล้วมึงดูตัวกูดิ หางมันหายหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ยไม่รู้มันทำอะไรของมันว่ะ
ผมอยู่กับไอ้กุ้ยมันในคลิปนี้
ใช่ครับ
ก็คือวันนี้มาเตะบอล แล้วก็ไอ้กุ้ยมาช้าไปครึ่งชั่วโมง เพราะว่ารถติดเข้าใจได้
EP แรกผ่านไปแล้วเว้ย ดีใจมากครับเฮียดีใจสัตว์ทุกคนแม่งแบบชอบใช่ พอมันเป็น EP 2มันก็เลยแบบคิดเยอะแบบผมแม่งมีสิ่งที่อยากจะนำเสนอเยอะแยะเราก็ตีนู่นตีนี่ตีกรอบผมก็กำลังไลฟ์สดหรือว่า อ๋อเพื่อนผมคนหนึ่ง คบกันมานานแล้วอยู่แบบอยู่กันตั้งแต่ประถมมัธยมอะไรเงี้ย แม่งก็มาเม้นไว้เอ้ยรายการมึงตัดโคตรดีเลยเฮียอะไรเงี้ยผมก็เนี่ยบอกเพื่อนผมจงเท่เฮ้ยเพื่อนกูแม่งเป็นพิธีกรชื่อปนด แม่งบอกว่ารายการเราแม่งมันว่ะเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะผมแบบไอ้เหี้ยกูอยู่กับปนดมานานมากแล้วเตะบอลกับแม่งทุกอาทิตย์เห็นแม่งมาตลอดอ่ะ อยู่ที่บอกว่าเนี่ยแหละเว้ยกูอยากสัมภาษณ์เขาอะไรเงี้ย
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากไหนเหี้ยเนี่ยมาจากบ้านมันเนี่ย
รามอินทราเหรอ เหรอ
ไกลสัตว์อ่ะ
มึงต้องมาเตะบอล
กูหมดไฟแล้ว
มึงหายไปตั้งแต่ไอ้กุ้ยหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอ้ปอ
ไม่คือเนี่ย
ก่อนโควิด ก่อนโควิดอ่ะแม่งไม่มาเตะเลย
นี่คือทีมสุดท้ายในชีวิตที่จะเตะแล้วเว้ย
อะไรของมึงเนี่ย
จริง หมดนี่ก็เลิกเตะแล้วไอ้เหี้ย
มึงทำเหมือนพวกกูเป็นแมนยูอ่ะแล้วแบบ แล้วก็แขวนสตั๊ดที่นี่อ่ะอะไรไม่รู้ไปลงเร็ว
กูต้องแขวนสตั๊ดแล้ว เหี้ยกางเกงน้ำเงินเสื้อแดงอีก เอาปลากัดมาเลี้ยงไหม
กูเพิ่ม2 แถวแล้วเนี่ยในห้องเนี่ย
เออแม่
คือจริงๆอะชอบเลี้ยงปลาตั้งแต่เด็ก เสร็จแล้ว ก็เลิกเลี้ยงไปตอนแบบช่วงทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าคนอื่นในบ้านก็ยังเลี้ยงอยู่ แล้วพอช่วงโควิดว่างจัดก็เลยว่าเอ้ยเพื่อนๆชวนเลี้ยงเอาเฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเหมือนแบบดู YouTube แม่งแบบเฮ้ยเฮียแม่งต้องเพาะพันธุ์ว่ะ เพาะพันธุ์นี้ก็เกินเลยละ
มึงก็ฝากหน่อยปนดฟาร์ม
โอกุ้ย the Barber ปนด the Betta ปากะ
ไม่มึงต้องเรียกกูว่าโอกุ้ยยินดีต้อนรับสู่บันทึก
โอกุ้ยยินดีต้อนรับสู่บันทึก
ใช้ได้
เดี๋ยวเล่นต่อกันมาหรือว่าให้พักก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง หัวแม่งกระแทกแล้วเนี่ย ตาเตอลายไปหมด
มันล้มยังไงอะไม่กินเหรอ
มันสะดุด เหมือนเกี่ยวขากันเลย แล้วก็ร่วงลงมา ปวดเอวเลย
โดนแรงเลย
เฮ้ยขอบคุณครับ ครับ พี่เดี๋ยวใช้ไปก่อน ไม่ ใช้ไปก่อนเลย นี่มาขอบคุณครับ ครับพี่ ครับลงครับ ครับผม ตอนนั้นเป็นแผลด้วยให้ Counterpain มาก็แสบ
ตอนนี้น็อตทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็มีรายการของตัวเองรายการหนึ่งชื่อว่าล้มแล้วลุก แล้วก็ รายการท่องเที่ยวรายการหนึ่งรายการเด็ก
รายการแรกชื่ออะไรนะ
ล้มแล้วลุก
ทำไมถึงอยากทำรายการนั้น
เอามาจากตัวเองนี่แหละครับผมว่าคือจริงๆมันมีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าแบบ หมายถึงว่าตั้งแต่แบบเริ่มเป็นพิธีกรพอเราทำมาเรื่อยๆแล้วว่าจริงๆเราอยากมีรายการเป็นของตัวเองเหมือนนะถ้าแบบ คิดได้แบบรูปแบบในสไตล์รายการที่แม่งแบบเราต้องการอะไรเงี้ย พอมาวันหนึ่งวันที่แม่งแบบ ไม่มีใครแบบ จ้างงานอ่ะนึกออกปะ ทำไงวะ เฮียจ้างแม่งตัวเองนั่นแหละเคยคิดรายการอยู่แล้วไงก็เลยอ่ะตอนนั้นตัวเองก็ล้มหนักก็เลยว่าอ่ะไอ้เฮียก็ต้องลุกอ่ะแม่งก็ตามชื่อเลยก็เลยหาคนเข้ามา นั่งคุยแล้วเราก็จะรู้สึกว่า ปัญหาของเราแม่งแบบที่แม่งมองว่าใหญ่โอ้โหคนอื่นแม่งหนักกว่าเราเยอะ อยากบอกอะไรถึงกุ้ยไหมหรอ คือ ช่วงจังหวะที่เราแม่งไม่ได้เจอกันนานเว้ย แล้ววันหนึ่งแม่งมาเจอกัน คำถามแรกที่กุ้ยแม่งถามผมว่า ทำไมมึงไม่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ ผมบอกว่า ผมแม่งไม่มีเวลาเป็น เพราะว่า กำลังใจผมแม่งเยอะอะ แล้วคนรอบข้างแม่งเชียร์มึงอยู่อะมึงจะหักหาน้ำใจคนอื่นโดยการที่มึงจะแบบ เศร้าต่อไปไม่ได้ แต่นั่นคือสำหรับผมนะแต่สำหรับไอ้กุ้ยอ่ะ คือไม่ว่าไงก็ตามแม่งก็คือเพื่อนผมอ่ะ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเพื่อนทุกคนที่แม่งเป็นเพื่อนกุ้ยอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้มัน
ผมว่าจริงๆแล้วปณตแม่งมีความคล้ายคลึงกับประกาศ ในมุมมองผมนะ ว่าประกาศมันก็อยู่ในที่ของมันมันอยู่ในขวดโหลนึกออกปะ แล้วก็แบบ ไอ้เหี้ยเอาไม้กั้นไอ้เหี้ยมันก็อยู่ของมันเว้ยแล้วพอเปิดแผ่นกั้น มันก็คือแบบสัญชาตญาณนักสู้มันก็แบบ โผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยผมว่าปนดแม่งก็เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
แล้วถามได้ว่าทำไมช่วงนั้นแบบอยู่ๆแบบผ่านมาแม่งมาได้วะ
ผ่านมาได้เหรอ ทำไมถึงผ่านมาได้ผมว่ากำลังใจแม่งสำคัญเว้ย แบบอย่าบางทีอย่าไปมองเขาในแง่ลบ เรามองเขาพอเรามองเขาในแง่บวกอะ การแค่ยิ้มให้กันอะ บางทีโลกความคิดที่เราเคยคิดไว้แม่งเปลี่ยนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าเรามีกำลังใจที่ดีแม่งแบบ ผมว่าทัศนคติมันก็จะเปลี่ยน แล้วเราจะกลับมาเว้ยคือแบบ อันนี้ก็พูดถึงตรงเท่คือแบบคือไม่รู้เหมือนกันว่า คือตรงเท่เองก็เป็นคนแบบที่ต้องถูกปลดล็อกตอนมาทำรายการนี้เหมือนกันไอ้ปุ้ยก็พูดถึงให้ฟังบ่อย คือพอเราดูรายการเราไม่รู้เหมือนกันนะว่า คน อื่นคิดยังไงแต่คนสำหรับคนที่เคยทำรายการแล้วรู้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง สำหรับเราเราว่าแม่งแบบ แม่งคมอ่ะแม่งมีรายละเอียดเยอะมันมีลายมือ ของตัวเองมันมี ลายเส้นมันมีการ โอ้ถ้าพูดแม่งลึกเลยอ่ะแต่แบบบอกเลยว่าโอ้แม่งดี มึงเก่ง
เดี๋ยวเป็นพ่อกับลูกเหรอ
พ่อลูก
พ่อลูกให้เหรอ ว่าแล้ว
จิ้มเลยนะเมื่อกี้ ถ้างางไม่ทัน ครับโอ้โหเข้าวงจรปิดตามมา นี่ footage มึงนี่หมด
หมดแล้ว
external ไป 3-4 ตัวแล้วนะ
โอ้ยซื้อฮาร์ดดิสก์เพิ่มอ่ะ
เหรอ
เออ
ต้องเข้าแล้วนะ
สปอนเซอร์ใช่ไหม
ถือให้หลายทีแล้วเนี่ย
กูไปเยี่ยวมึงจะถ่ายไหม ถ่ายตามไปเยี่ยวได้เยี่ยว ผมมันต้องเจอสภาพตอนกูซึมเศร้าไอ้สัตว์ เล่นเหมือนจะตายนี่ดีขึ้นแล้ว
เล่นเหมือนจะตายมาเท่าไหร่บางวันมานั่งแยกเพื่อนนั่งอยู่รวมกันแม่งนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียว
ใช่กูอ่ะ
มึงอ่ะ
กูติดสาวอ่ะ
มึงกูว่าติดสาวก็ส่วนติดสาวอ่ะ
สาว
ถามอะไรถามคำตอบคำ
เอามีบ้าง
ตัดผมไหมเดี๋ยวนี้กูชอบขับมอเตอร์ไซค์
ที่ตอนนี้กูเข้าไปคุยแม่งเดินหนีกูดูดิ กูอยากจะคุยกับเพื่อนจะตายแม่งเดินหนีกู
ใครวะใครเดินหนี เดี๋ยวไปตรงนู้น
ใช่แต่เมื่อกี้กูเดินไปมันก็ใช้มาบอกให้กูเดินไปพร้อมมึง
อ๋อเหรอ มันเป็นซีนเนี่ย
กูเบื่อมันมากเลย
มันมีภาพในหัว คนตัดอ่ะ ใช่ป่ะ
มึงก็พูดอะไรหยาบคายมันจะได้ตัดยากๆจริงๆมันตัดได้มึงก็พูดไป
เหรอ มันก็พูดอย่างเงี้ยมันจะตัดไม่ได้มันใช้ไม่ได้
เออ ตัดได้มันก็ใส่อันนี้ไปไงเสียงไอ้เหี้ยที่เดี๋ยวนี้เขาชอบทำเสียงตลกตลกอ่ะตุ้งแมวแมว เฮ้ยคนเท่าไหร่วะ
ยังไม่รู้เลยพี่
อะไรวะ
ข่าวออกมา
ไปอาบน้ำดีกว่า
มึงอาบด้วยเหรอ
โอ้โหมึงสภาพนี้
ไอ้ตรงเทพไปอาบบ้านพี่นะ
เออ
ไปแล้วเจอกัน
เจอกันมึงบ๊ายบายคุยโชคดีเจอกันเดี๋ยวกูโทรบอก ยินดีต้อนรับสู่บันทึกครับ ยินดีต้อนรับสู่บันทึกครับอ้าวนี่ครับ รอหินแล้ว วันนี้พากุ้ยมาซื้อปลาวันนี้เขาจะเริ่มเลี้ยงปลากัดเป็นวันแรก ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนพาเขามาดูก่อนหน้านี้แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ย จริงๆเขาชอบเลี้ยงแบบเทโพอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ด้วยความที่แบบเอ้ย เพื่อนๆเลี้ยงปลากัดกันก็เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเพลินๆเพลินๆ
ไม่แต่จริงๆอ่ะถ้าขนาดเนี้ยมึงไม่ต้องชวนกูมาก็ได้
ทำไม
มึงก็เดินกันสองคนก็ได้
ไม่นี่กูชวนคุณมา
โอเคโอเค
ผมเห็นคุณผูกผ้าอยู่ผมก็มาพูดดักหน้าไว้ให้
เออ เออ
โอเคโอเค
ก่อน
เออแล้วเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้
เฮ้ยเมื่อคืนเขาเพิ่งขอสาวแต่งงาน
เมื่อคืนเหรอ เมื่อคืนนี้ก็เป็นอะไรที่คิดมานานแล้วถึงเวลาที่ต้องแบบเป็นครอบครัวผมทำพิธีกรงานแต่งเพื่อนมาแบบ เยอะมากอ่ะจนแบบเฮียถึงเวลาของกูแล้วล่ะ เมื่อวานขายปลาอย่างเดียวอ่ะได้ไป 2-3 ล้าน
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
ใช่
เราเลิกทำเพจไหม
เรื่องทำเลย
เลิกทำเพจ
ขายปลาดีกว่า
รู้ว่าชีวิตกูวนเวียนอยู่กับปลาไอ้เหี้ย EP ก่อนหน้าก็ปลาดุก นี่มาปลากัดอีกแล้ว
อ้าวนี่ปลากัดไง ปลากัดจริงๆมันก็เป็นปลาไทยมึงก็น่าจะชอบนะ
ใช่ใช่
เหมือนตัว
หน้าโคตรเด๋อหัวสีชมพูเฉย
ไม่เหมือนตัวผมเหรอ่ะ
เออหัวสีชมพู
นี่คีมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ตัวได้ มึงกับตัวนี้ตรงเท่ตัวนี้หางแดงไงนี่แหละเดี๋ยวให้
เออนี่
ทางอ่อน
อะไรนะ เอ้า ทางทอนเอาครับรวยผมรวยผมมีตังค์
นี่ผมพา คุณจงเท่มาซื้อกระถางต้นไม้ นี่เขาจะไปซื้อให้สาวใส่ใบสัก
นี่ไง อันนี้แน่นอน ไม่ได้ซื้อ
เผื่อโต
คือเลี้ยงเพราะสาวให้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือกูว่าถ้ามึงจะซื้อ
สาวให้มาว่าก็ไม่รู้
ใหญ่ขนาดเนี้ยมึงปลูกลงดินไปเลยเถอะ ได้เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไงเออเท่าไหร่อ่ะพี่
บอลเท่าไหร่เอ้ยนี่ต้นอะไร เท่าไหร่ครับ
เอาเขา
เฮ้ย นี่เอาเลยจบเลย อยากได้มั้งเลยวะ
เฮ้ยจะสวยนะ
เอามีอีกไหมมีอีกไหมครับเนี่ย
มีอีกป่ะ
กินแน่เหรอ
เห็นป่ะเหมือนเป็นผมเลยเอ้ยน้องเราป่ะ
ของคุณไม่เอาไม่เอาผมได้ของผมแล้ว ไม่ของคุณไม่ของคุณ
เฮ้ยแต่สวยนะ
สวยเลย
ผมไม่อยากกับให้คนติดภาพ ปนดอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยความเป็นมนุษย์ความเป็นคนคนหนึ่งมันปกติปนดมันผมเห็นแม่ตั้งแต่เด็กมันก็คือแบบ นักฟุตบอลโรงเรียนใช่ไหมมันมีสัญชาตญาณของนักสู้มันมีสัญชาตญาณของนักแข่งขัน อยู่ในนั้น แล้วก็ เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเป็นกัปตันทีมที่ดี เป็นกองกลางที่เล่นดีที่สุดในชีวิตที่ผมเคยรู้จักอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยสุดท้ายแม่ง มันก็คือเพื่อนผมอะ ไอ้เหี้ยผมรู้สึกว่ามันคือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่แบบ เป็นนักฟุตบอลที่ดีเป็น นักเลี้ยงประกาศที่แบบเลี้ยงแม่งด้วยใจผมว่าการที่คนเราจะแบบผูกกับสัตว์สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยผมว่าแม่ง มันจะต้องมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้แม่งเชื่อมโยงกับตัวเรา
สวัสดีครับปณตครับ
สวัสดีครับพี่ birthday นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
EP 3กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะ
EP 2ดูยังเนี่ย โอเคโอเค ได้เว้ย
บ๊ายบาย
อะไรก็เนี่ยผมบอกแล้วมึงบ้าปะเนี่ยมึงลืมปิดไอ้เหี้ยที่กั้น2-3 วันไอ้เหี้ย คนเหี้ยอะไรเป็นคนไอ้สัตว์นั่งดูมวย2 วัน 2 คืนก็ตายแล้วไอ้เหี้ยกัดหางตัวเองไอ้สัตว์เหี้ยตายแน่ตรงเนี้ย ไม่น่ารอดต้องไปซื้อยาเหลืองอีกหาเรื่องเสียตังค์ อะไรมึง
ไปด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไป ไม่มีตังค์ซื้อค่าตั๋ว
เจอกันครับ
ไปครับเป็ดมาส่งครับอดไป
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
เฮ้ย
เซีย
เป็นไงบ้างหมู
เมาจัด
บรรยากาศดิ
เมาบรรยากาศไง
อ๋อ
เมาบรรยากาศ
เชี่ยแม่งเหมือนหาดส่วนตัวเลยแม่งไม่มีคนเลย
โอ้ อันนี้เท่าไหร่นะ
บาทเดียว
บาทเดียว
งำไปดิงำไป
ก็เสียวได้
แล้วผมขอบอกว่า EP นี้บ้าคลั่งที่สุดในชีวิตที่ผมเคยเจอนะครับ